เปิดเส้นทางรัก 6 มาดามไฮโซ ใครบางคนในที่นี้บอกเลยว่าใจเด็ดมากครับ เธอยอมทิ้งมรดกพันล้านเพื่อแลกกับการได้อยู่กับคนที่รัก เริ่มต้นใหม่แบบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ผ่านมาได้จนมีความสุขในวันนี้ เลือกผู้ชายที่ดีไม่ต้องร่ำรวย ก็ทำให้เรายิ้มได้จริงไหมครับ คนที่ 6 มิลกี้จิราภา ลักษณะวิสิทธิ์ หลานสาวคนสวยของจุลินลักษณะวิสิทธิ์ เป็นลูกคุณหนูผู้เพียบพร้อมครับ หน้าตาดี ชาติตระกูลโดดเด่น โดยมิลกี้นั้นถือว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองมากๆนะครับ มีความกล้าที่จะรัก และตัดสินใจเลือกคู่ชีวิตอย่างเคนปวี มาเป็นคู่ครอง แม้ฝ่ายชายจะไม่ใช่หนุ่มไฮโซ โก้หรู แต่ก็คือคนที่เข้าใจพร้อมจะเคียงข้างและ support ในทุกๆเรื่องของมิลกี้ครับทำให้เธอนั้นมั่นใจว่าเขาคือคนที่ใช่ อยู่ด้วยแล้วจะมีความสุขไปตลอดชีวิตครับ คนที่ 5 แอปเปิลสีเสงียน ในอดีตนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอนั้นคือเน็ตไอดอลและคุณหนูลูกเศรษฐีจากประเทศลาวครับ ผู้มีชีวิตที่เลอเลิศก่อนที่แอปเปิลนั้นจะพบรักกับสามีฟลุกจิระทำให้เธอนั้นตัดสินใจตกล่องปล่องชิ้น สร้างครอบครัวที่เมืองไทยครับ กลายเป็นคุณแม่ลูกสอง โดยแอปเปิลนั้นได้พูดชัดนะครับว่าทุกวันนี้เธอไม่ใช่ไฮโซครับ ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราอีกแล้ว เธอทำงานหาเลี้ยงตัวเอง แต่เธอก็มีความสุขอยู่กับสามีและลูกๆเป็นที่สุดครับ คนที่ 4 แจนพัทมนไฮโซสาวทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่ครับ เธอคือลูกสาวคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 4 คน ของคุณพ่อไพวงษ์เตชะนรงค์ที่สมรสกับเจ้าของเพจพ่อบ้านคิดเช่น บีณัฐพงษ์หนุ่มมากความสามารถที่มีเสน่ห์ปลายจวัก และก็ยังเก่งงานบริหารนะครับทำให้บีนั้นได้รับความไว้วางใจจากพ่อตา ให้เข้ามาช่วยดูแลงานที่สนามกอล์ฟและโรงแรม ได้กลายเป็นเขยคนโปรดของอาณาจักรโบนันซ่าเลยทีเดียว คนที่ 3 เมษากิติมา มหาเศรษฐีหมื่นล้านทายาทธุรกิจคาราบาวแดง ที่ดันไปมีความรักกับนักแสดงหนุ่มนิวชัยพล โดยช่วงแรกที่คบกันครับ เมษาก็ปิดบังสถานะที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ เพื่อพิสูจน์รักแท้ ขณะที่คุณแม่ของเมษานั้นก็ตั้งกำแพงกับว่าที่ลูกเขยไว้สูงลิ่วครับ แต่สุดท้ายนิวก็ฝ่าฟันพิสูจน์ตัวเองจนสำเร็จ ได้หัวใจเมษาไปครอง พร้อมกับความเอ็นดูจากครอบครัวของภรรยา ล่าสุดเมษาก็เพิ่งจะให้กำเนิดลูกชายสุดจิ้มลิ้ม โดยมีนิวนั้นคอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลยแหละครับ คนที่ 2 มาดามปูจา ลูกสาวมหาเศรษฐีชาวอินเดีย พรหมลิขิตนำพาให้มาพบรักกับหมอสุนิน ท่ามกลางครอบครัวที่กีดกันครับ มองว่าหมอสุนินนั้นเป็นชนชั้นกลาง ไม่มีอะไรจะเทียบเท่ากับลูกสาวของพวกเขาได้ แต่ว่ามาดามปูจานั้นก็ยอมทิ้งทรัพย์สมบัติพันล้าน เดินออกจากบ้านด้วยตัวเปล่าครับ บินข้ามน่านฟ้ากรุงนิวเดลีมาสู่ประเทศไทย เพื่อปักหลักแต่งงานอยู่กับชายผู้เป็นที่รักยิ่ง และช่วยกันสร้างตัวขึ้นมาครับ
คืออันนี้เป็นรูปวันที่ภรรยามาประเทศไทยที่บินหนีจากครอบครัวเพื่อที่จะมาแต่งงานกับผมที่ผมไปรับที่สนามบินดอนเมือง ผมใส่เสื้อสีดำแล้วก็แจ็คเก็ตสีครีม เสื้อตอนนั้นเช่า
เช่าชุดเพื่อแต่งตัวให้ดีที่สุด เพื่อไปรับภรรยาที่สนามบิน
สนามบิน
จนปัจจุบันนั้นหมอสุนินกลายเป็นทันตแพทย์ที่มีชื่อเสียง คลินิกโด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย แถมทั้งคู่นั้นก็ยังรักกันหวานชื่นมากๆครับ คนที่ 1 เจ้าหญิงมาโกะ ราชวงศ์ผู้สูงศักดิ์แห่งญี่ปุ่น ที่ยอมสละทุกอย่าง แม้กระทั่งฐานันดรศักดิ์เพื่อความรักที่มีต่อเคอิ โคมุโระ ทนายความหนุ่มสามัญชน เจ้าหญิงนั้นทรงตัดสินพระทัยอย่างแน่วแน่ครับ ท่ามกลางเสียงคัดค้าน เพื่อจดทะเบียนสมรส เปลี่ยนคำนำหน้าเป็นชื่อนางมาโกะ โคมุโระ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ทำงานหาเงินเหมือนคนทั่วไปครับ เป็นชีวิตที่สุดแสนจะธรรมดา และมีความสุขยิ่งนักครับ